เพื่อใกล้ชิดเพื่อหาความสุข อันที่สองก็คือใครเป็นรัฐบาลก็ช่าง ถ้าอยากใช้ผมคิด ให้ผมช่วยคิดช่วยวิเคราะห์ช่วยแก้ปัญหาให้พร้อมไม่คิดตังค์
ทักษิณพร้อมกลับมาบริหารประเทศครับนี่ ชาวเน็ตก็ไปขุดคลิปย้อนย้อนดูว่าทักษิณเนี่ยเคยบอกไว้ว่าถ้าผมกลับประเทศไทยนะผมจะทำสิ่งนี้นะก็คือว่าผมเนี่ยพร้อมให้คำปรึกษานะใครอยากได้รับคำปรึกษามาเลยเดี๋ยวผมให้คำปรึกษาในการบริหารประเทศนะ อ่าแล้วข้อสองข้อต่อไปก็คือเนี่ยผมนะจะเดินสายบรรยายนะ ขอกาขอเลี้ยงกาแฟก็เลี้ยงผมก็พอนะไม่ต้องค่าจ้างอะไรมากมายผมพร้อมจะไปบรรยายทุกที่ <laughs> นะ แล้วข้อต่อไปคือผมจะไปชวนนะมหาเศรษฐีเนี่ยมาลงทุนกับสตาร์ทอัพเออเพราะว่าสตาร์ทอัพเนี่ยไม่กล้าไปเข้าถึง เจ้าสัวอะไรนะเนี่ยมาช่วยกันลงทุนสตาร์ทอัพนะว่าอย่างนั้น เออนะครับแล้วใครที่มาว่าผมเนี่ยเอาผมไม่ว่าอะไรหรอกนะผมให้อภัยว่างั้น แหม สุดยอดจริงๆเลย <laughs> นะโอ้โหแต่ มึงจะจะบริหารประเทศอีกเหรอ แค่นี้มึงยังอันนี้ไม่พอเหรอ นะลุงตู่แกบริหารเนี่ยเนี่ยเนี่ยสะพานอะไรเนี่ยที่เพิ่งเปิดเนี่ยให้คนไปเที่ยวกันเนี่ย นะครับเรียบไอ้สะพานอะไรคู่ขนานพระรามเก้า ก็นั่นก็ผลงานประยุทธ์ นะคนแห่กันไปเต็มเลยนะ เออนะครับไปชื่นชมโอ้โหเนี่ยผลงานลุงตู่ทั้งนั้นนะ เออ นี่อีซอฟต์พาวเวอร์นี่มึงยังไม่เลิกซอฟต์พาวเวอร์เลยนะอีอูงิงเนี่ย นะหมกมุ่นอยู่แต่ก็ซอฟต์พาวเวอร์ เศรษฐาเป็นไงตอนนี้ เดินสายไปนั่นไปนี่นะครับแม่ค้าเป็นไงฮะตอนนี้ตลาดเงียบกิ๊บ เออ นะ บ่นกันทั้ง TikTok บ่นทั้งโซเชียลว่าตลาดมันเงียบกิ๊บ นะ เออตกลงประเทศไทยเรานี่ มีนายกกี่คน นะ คือเอาจริงๆนะมึงก็มาบริหารประเทศมึงมึงมึงก็มาเป็นนายกเถอะ ถ้ามึงจะทำขนาดนั้นนะมึงก็มาเป็นนายกเลย นะครับมึงก็เขียนกฎหมายใหม่ซะว่าเออติดคุกก็ไม่เป็นไรหรอกนะให้มาเป็นนายกซะ มัวแต่ว่าเฮ้ยให้คำปรึกษาคนนั้นคนนี้ มึงก็เป็นนายกตัวแทนนะว่าง่ายๆนะนายกอุ๊งอิ๊งลูกมึงอะลูกมึงก็เป็นนายกตัวแทน นะเศรษฐาก็เป็นนายกตัวแทน นะ เออเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไปพบทักษิณแล้วนะเศรษฐาเตรียมไปปรึกษานะเตรียมปรึกษาทักษิณแล้วนะตอนเนี้ย นะครับทักษิณออกมาแล้วเนี่ยเตรียมให้คำปรึกษาแล้วนะ เงินหมื่นเนี่ยจะเอาไงเงินหมื่นเนี่ยนะจะรอดหรือไม่รอดหรือจะเอายังไงถ้าเงินหมื่นทำเนี่ยโอ้โหติดคุกกันละนาวเลยนะ เออเอาสิ ทำเงินหมื่นให้มันรอดก่อน นโยบายแต่ละอันมึงเนี่ยนะโอ้โห นะครับซอฟต์พาวเวอร์เงินหมื่นดิจิตอลอย่างเงี้ยนะ เออ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยเงินหมื่นเนี่ยนะไม่เห็นจะทำสักทีตอนแรกก็บอกทำทันทีทำทันที มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีลูกมึงอะนะ เออ นะครับ โอ้โหโปรยโปรยพัฒนาไปไงล่ะตอนนี้ตลาดเงียบกริบเลย นะเงียบทุกหัวระแหงนะครับตลาดเล็กตลาดใหญ่ตลาดแม่ค้าตลาดนงตลาดนัดอะไรเงียบไปหมด เออมึงเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ นะ ก่อนที่มึงจะไป ให้คำปรึกษาใครมึงดูปอกคอมึงก่อนนะตกลงมึงเป็นอะไรกันแน่มึงจะไหวไหม เออ นะตกลงมึงเป็นมึงแขนหักเนี่ยมึงเป็นอะไรกันแน่มึงนอนตกเตียงหรือว่าไงมึงนอนตกคอมึงนอนตกเตียงคอเคล็ดหรือว่าไงหรือผีหักคอมึง นะ <laughs> นะสรุปมึงเป็นอะไรสรุปมึงหายดีแล้วใช่ไหมสรุปมึงไม่ป่วยแล้วใช่ไหมสรุปมึงต่อยมวยได้แล้วใช่ไหมนะ เออต่อยมวยแบบอยู่ดูไบอะนะ เออ นะครับ ว่ามึงนะอยู่ อยู่เงียบๆเฉยๆเถอะไม่ต้องมาเสือกไม่ต้องมาอะไรหรอก นะมันจะดีกว่านะยิ่งมึงมาทำมันยิ่ง มันยิ่งทำให้บ้านเมืองนี่มันวุ่นวายอ่ะ นะ เออมึงอยู่เฉยๆเถอะมึงอยู่เขียมๆเถอะวะ นะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ